ไปก็ไป
วันนี้นะคะได้รับขนมมาจากเชฟโชติค่ะ นี่ค่ะ ส่งตรงมาจากพิษณุโลกเลยนะคะ ลองแกะกันดูดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง ปึ๊บ นี่ค่ะ นี่ น่าทานไหม โอ้ เปิด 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 เปิดกล่องกันดูเลย นี่ หอมอ่ะ อยากกินแล้ว มา ลองชิมกัน โอ้ เป็นบัตเตอร์เค้กนะคะ น่ากินมากๆ ลอง นี่ อันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราตักชิ้นใหญ่ๆมาดีกว่า นี่เลย นี่ค่ะ เป็นไงคะ เนื้อเนียน โอ้ยแล้วนุ่มอ่ะ นุ่มมาก โอ้ย ขออนุญาตใช้มือแล้วนะคะ คำแรก อยากจะบอกว่า มันนุ่มแล้วมันหอมมันละมุนลิ้นอ่ะ อร่อย อร่อย คือแบบไม่หวานเกินไปอ่ะ โอเคนะ รสชาตินี้เราชอบนะ คือมันไม่หวาน คือเราเป็นคนปกติเราเป็นคนไม่กินหวานอยู่แล้วไง เราแบบค่อนข้างคุมน้ำหนักนิดนึง อร่อย เนี่ย ยิ่งแบบกินคู่กับกาแฟนะ มันใช่เลย มันเข้ากันดีมากอ่ะ กลมกล่อม รสชาติยิ่งกลมกล่อมเลยอ่ะ บัตเตอร์เค้กละลายในปากจ้ะ กินต่อ กินต่อ กินอีก กินอีก คือหยุดไม่ได้อ่ะ หยุดไม่ได้เลยอ่ะ คืออยากกินต่อเรื่อยๆอ่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสั่งได้ที่เชฟโชติเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นที่อยู่ให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะ อย่าลืมนะ อย่าลืมโทรไปสั่งกันนะ หรือว่าจะสั่งทาง Facebook ทางไลน์ก็ได้ค่ะ เชฟโชติยินดีให้บริการค่ะ